ไปเอา เออ พี่น้องบักใหญ่
ปลาบูครับ
โอ้ โอ้
โอ้ย สิออก สิออก
ไอ้
ตัวนี้คือตัวน้อยกว่าหมู่
ตัวนี้ตัวน้อย เดี๋ยวครับ เอา ปล่อย
โอ้ย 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 หวานเจี๊ยบ บอกเลย อ๋อ
คักว่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มายามรอบกับบ่าวเบลครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ โอ้ นี่ครับ อากาศเช้าๆ หลังฝนตกใหม่ครับ ย่อมหมานเสมอ สันบ่าวเบลบอกเลยพา
หม่องเก่าแม่นบ่
หม่องเก่า หม่องเก่าครับ มื้อนี้ นี่ มื้อนี้เอาเบิ่งมื้อนี้ก่อน
เสียงโดด
อุ้ย รอบเสีย
เออ รอบไปเถอะ
รอบอยู่ใน
เอ๊ะ รอบ
โอ้ย เบิ่งก่อนนะ
เข้าบ่
บ่เข้าดอก
เข้าบ่
ต้นเขา อุ้ย อุ้ย เข้าดิ
เอา
เข้าตัวนี้ หลอกกันตัวนี้วะ
เดี๋ยว เอาไหม โอเค อู้ ว่าอยู่ได้ยินเสียง โอ้ ยัดบังตรงนี้
ตัวเดียว อุ้ย มาทาน มาทาน
มาทาน มาทาน เอายกโซ่เบิ่ง ว่าอยู่ได้ยินเสียง เนาะ
ว่ามันตัดสิบ่เข้า
เออ มันตั๋วกันตัวนี้ ว่าได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักอยู่
น้อง
เบิ่งใกล้ๆ อ่ะ
แต้มแรก
เบิ่งใกล้เบิ่ง เออ เอามานี่ โอเค เดี๋ยวใส่ถุง
ใส่ถุง
เอา
แต้มแรก แต้มแรก ใส่ละถุง
นี่ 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 ขี้ทะเลน ไป เอามือไหนก็ได้
โอ้ย ตั๋วกันตัวนี้ ว่าสิบ่เข้า
<laughs> นี่เสียงกุกกักกุกกักอยู่เนาะ
เดี๋ยวบ่ยกมัน
เออ
เดี๋ยวมันบ่ยกเลย
ทางหน้าก็มีเสียงอีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้น ถุงมันแตะซ้ำนั่นล่ะ ปากจอมเก็บได้ถุงผู้ใดบุ <laughs> มาหาปลา มาลักยกรอบเฮา เก็บได้ถุงเลย บ้านบ่เข้าติบ้า มันต้องเข้านี่ละ ว่าสิมาใส่บ่ซั่นเด้หม่องนี้ รอบหม่องป่ากกอะเหลือจักต้น กออ้อเหลือหลังหนึ่งบ่แม่นบ่
ตรงเนี้ยนะ
เพิ่นแม่กอกกพูดบ่เขาใส่ เหลือหลังหนึ่งบ่ได้มาเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง เอาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ตัวใหญ่วะ โลกว่าบ่
โลกว่า
เห็นไหม หนังหนามันเข้าอยู่บ่จ้า เดี๋ยวยกเบิ่ง เออ ตัวบักใหญ่พี่น้องพุ้นนะ โลกว่า
โล โล
โอ้
ประมาณโล โล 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 5
เออ โล 5 มัดปากดีๆ บัดนี้
ไปพี่น้อง แต้มต่อไป เขาว่าหลัง
เขา เออ เอา เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ยินเสียงโดดอยู่แม่ นี่แหละอาการมันน่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังได้นี่ นั่นน่ะ บักใหญ่ จักตัว
ตัวหนึ่ง
สอง
สอง อู้ หยัดสองตัวครับพี่น้อง
เอ้ย
สอง
มันหมาน มันหมาน เอา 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 ปลาถืกฝนไหมพี่น้อง
หวานเจี๊ยบ หลังนี่นี่
ฮะ
หลังนี่นี่
ถึกสุหลังเลยนี่ครับ เบิ่งมานี่ สองหลังแล้ว นี่เพียงหลุมปลานี่วะ หลัง เบิ่งหลังห่างๆ นะ <laughs> หลังห่างๆ เขาดีสิวะ อุ้ย อุ้ย นี่มันออกป่องขาด ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ป่องเลยวะ
นี่ นั่น นั่น อีหลีตัวเหี้ยเขาแท้ แต่ปะ นี่ นี่ เอา นี่ก่อน นี่ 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 เหลี่ยมๆ ออกป่องขาดว่ะ ตัวเหี้ยเขาแท้ เดี๋ยวเสียกมามัด เดี๋ยวเขามามัด
ใช่บ่
ปากมันหน่อยรอบผู้ใดเอา ยกเบิ่ง เอา พี่น้อง
สามแต้ม โอ้ ตอนนี้พวกนี้ใส่สอง ใส่สาม บ่ใหญ่คือยังตัวแรกนะครับ
เออ โอเค
โอเคครับ
นี่แหละครับผมพี่น้อง บรรยากาศ มันหมาน
เออ ฟังปลาสักเกิดนะครับ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในสองหลังที่เขาปะ เอาหลังนี้ก่อน
นี่อาการครับ
หลังนี้ โอ้ พี่น้อง ดันออกมาครับผม
แต่ออกมาเลย
เอา เดี๋ยวเอาไม้ออกเบิ่ง มีแค่โต ยกมือเด้อ
นี่บ่ท้อ
คือเงียบ
โอ้ โอ้ ปลาบูครับ ปลาบู ปลาบู
โอ้
โอ้ย ออก ออก
ไปสูง
ๆ ปลาบูสองตัว โอ้โห ปลาหลากหลายว่ะ
เออ เดี๋ยวเอาอีกหลัง เบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อน พี่น้อง ซื้อนี่ ซื้อไม้นี่ มาได้ยินเสียงคือกันนะ เขาบ่ หลังนี้มีอาการคือกันครับผม นี่ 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 เออ
หลังห่างๆ ขึ้นมา
เขาบ่ คือทรงก็คือแท้ ทรงคือแต่เขา
เขาที่นี่
เขา เขา อุ้ย เข้าสู่หลังพี่น้อง เข้าสู่หลัง เออ โอ้โห ฝนใหม่
ตัวนี้คือตัวหน่อยก็มู
ตัวนี้ตัวหน่อย เดี๋ยวครับ เอา ปล่อย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย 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 เดี๋ยวจับ จับ ใส่ถุงเลย มันออกได้ไงวะ งาบ่ดี เอาเปิดปากถุงใส่รถ มันจะตัวใหญ่ วับ เออ โอเค นี่ เหมือนพี่น้องเบิ่ง ตัวน้อยปล่อยเลย ปลาบูเอาอยู่ เดี๋ยวปลาบูเอา
ปลาบูสิตายแล้ว
เออ ใส่มาโลดปลาบู แต่ว่าตัวนั้นปล่อย โอเคพี่น้อง สองหลัง มันออกงาขาดบ่
บ่ งามัน
ขาดบ่
งามันอ่ะ
งามันอ่ะ มันวางไว้ มันทางออกพอดี โอเค
งามันอ่ะ
เออ โอเค เอา
ว่ามันอ่ะครับ มันขาด
เอา เบิ่งพี่น้อง
มันไหม
นี่ นี่ นี่
ไหนล่ะ
นี่ นี่
มันเหยียบเลยบ่
เบิ่งนะ ปลายังเห็นมันดึกๆ อยู่ นี่บ่
อุ้ย
ปลาหยัง โอ้โห เออ
เอ้ย ปลาบู ปลาบู
ปลาบูบ่ เออ ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่
ว่ายคือดึกดึกดึก เออ พี่น้อง หลังนี้หมานพี่บู
ปลาบูครับ ปลาบูไซส์ 4-5 ขีด
เออ เอาเก็บปลาบู เฮาขอเก็บปลาเนื้อดีพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งอีกหลังหนึ่ง
ปลาเนื้อขาว
นี่ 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 เออ หลังนี้นี่เป็นตะคือครับผม ว่าผมใส่เองเมื่อวานนี่ เบิ่งพุ่มแล้วเป็นตะเข่านะ ต้องมีโตละ ว่าแล้ว ว่าดันๆ ครับผม
แต่มันละพุ่นจริง
แม่นบ่ มาโดดๆ บ่ คือจังฮอยส่งเขาแท้ มีบ่ มีเงียบ
เงียบ มี เห็น โอ้ย เห็นอยู่แล้วเนาะ
ปลาหยัง เออ พี่น้อง บักใหญ่ บักใหญ่ โอ้ย
ใหญ่ว่ะ
โคตรใหญ่ว่ะ ใหญ่กว่าตัวเลยเนาะ
เออ ใหญ่กว่าตัว
ว่าแล้วมันต้องเขา เพราะว่าเบิ่งอุ้มแล้ว อุ้ย งาขาดบ่
ได้วะ
อุ้ย งาเกือบขาด ไปไป งาพอดีปะ
งาขาด
เออ ไปไป ตัวเหี้ยมันเข้าหมู่บ้านนี่ เออ งามดี ตัวเหี้ยมันเข้ามาดิ บ้านในซ่อมเนี่ย เอามาใส่ส่งๆ ไปก่อนนะ เฮ้ย เข้าทุกหลังเลยว่ะ ไป
แต่มันบ่ออกเนาะนี่เนาะ
เออ เอาเทออกไปนี่
คือยังห้านบ่ขาดเด้อ
งามันย่น ตัวเหี้ยมันเข้า
เหี้ยขาดง่ายเลย
โลดมันเส้นน้อย ตัวเหี้ยเข้า อันตัวเหี้ยเข้าแล้วเสียศูนย์โลด เอา ยกปุโซเบิ่งตัวนี้ เอา ให้ถ่ายภาพ โอ้โห โดดคือกบแท้ แต้มที่ 5 ครับผม ตัวรอบเขาก็เบิดแล้วล่ะพี่น้อง เฮ้ย เสียงปลา รอบเบิดแล้วล่ะ เฮ้ย เสียงหยังวะ
เอาอีกที
เหลืออีกสองหลัง เอา เซลฟี่กัน เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ถ่ายให้มันดูใหญ่ๆ ก่อนดิ หนึ่ง สอง โอเคครับผม เอาใส่ถุง
โอ้ย
โอ้โห โห โห
หามเลย
หลังสุดท้ายแล้วล่ะ
หลังนี้
นี่บ่ นั่น
ปลาพิการ พี่น้อง
โอ้
พี่น้องเบิ่งปลาพิการ
ปลาแตง
พี่น้องเบิ่งปลาแตง
หลังสุดท้ายแล้ว
เบิ่งครับ ปลาแตงเลยครับนี่ เบิ่ง ปลาแตงครับ โอ้ย มันคือแตง
งอหลองงองอยู่เนี่ย เอา โอเคครับผม ปล่อย หมานครับว่าหลังสุดท้ายเนี่ย
กูคือบ่กล้าจับมึงเถอะวะ ปลาแตง
เออ ตัวดีๆ กับว่าเขาเนาะ น้ำมันตื้นอยู่ เดี๋ยวน้ำขึ้นอีกแล้วเขามึงนี่
เบิ่งพี่น้อง ปลาแตง
เออ เอาไป
นี่มันเขาอีกเด้อ หลายเอ้ย
ไปแล้ว
มันเข้าดูติ
จักตัวใดบุเนี่ย หลายเนาะ
ปลาแตง
เอา วันนี้สรุปผลงาน เดี๋ยว
ไปสรุปบ้านเนาะ
เบิ่งก่อนว่าผลงานเช้านี้อยู่หนองปลานี่เฮาได้หลายปานใด ประมาณจักโต เฮาได้ปลาค่อทั้งเบิดห้าตัว
ห้าตัว
ได้ปลาบู่อีกสามตัว โอเค เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับผม เดี๋ยวเบิ่งรอบแม่น้ำต่อ
รอบแม่น้ำอีกคลิปต่อไป
เอา
ทายผล
พี่น้อง
ทายผล
ว่าสิบ่ยกวันบ่เข้าดอก ว่าเบิ่งดีๆ มันปลาเข้าครับผม
ทายผล
ประมาณใส่โล 3 ขีด เอา ได้ปะ อุ้ย สองบ่ ตัวหนึ่ง
สอง
สอง ดันนั่นกัน บ่หันบ่มีอาการพี่น้อง
บ่หันบ่มีเลย
เออ วานบ่เข้า อุ้ย ตัวใหญ่
ว่ามันสิบ่เข้า อู้
โอ้โห
เอาตัวกันตัวนี้
เอาตัวหนึ่ง
สุ่มมันสุ่ม
เอาตัวเดียวพอ
ตัวนี้มันใหญ่สุด
เอาตัวใหญ่ ตัวน้อยเดี๋ยวบ่เอาครับ ตัวน้อยปล่อย
ตัวน้อยสีงาม <laughs> ปลาคูด้วยนี่
วานบ่เข้า เออ
มาเป็นคู่ด้วยนี่
สรุปผลงานได้บางหัน <laughs> ประมาณอีกเสียย่างกายเราส่งบ่คือนะ
สรุปผลงาน
เออ เอา โอเคครับผม มันๆ ครับบัดนี้สิได้ใส่แล้วก็สิเบิ่งรอบแม่น้ำ ตามสูตร ตามสูตร
จุบเฟื่องฟูเลยจังซี่
เอา เทเบิ่ง
มาครับพี่น้อง เทเบิ่งครับ
เออ
โอ้ย
ผลงานของเขาเช้านี้เนาะ
เอานี่ผลงาน
อุ้ย จักตัว หกตัว ปลาบู่อีกสาม
นี่
โอ้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใหญ่ๆ ครับผม เออ คักเนาะ หมานคัก เอา
หมาน
เรียง เอา เรียงลำดับ เอา เรียงลำดับ เอา หงายท้องแล้วตัวนั้น เรียงลำดับ จักตัว
ใหญ่สุด
ปลาค่อหกตัวบ่ หกตัว ปลาบู่สามเนาะ
เนี่ย ถือติงกัน
เข้าสู่หลังพี่น้อง
นี่ นี่ครับพี่น้อง
เออ
หวานเจี๊ยบ
เออ
บอกเลย อ๋อ
คักว่ะ
นี่
เอา อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว วาง เออ เดี๋ยวแต่ เอา อย่าหลายมุม อย่าหลายรูป บ่เห็นว่ะ เอามาชั่งเบิ่งบัดนี้ เอาตัวใดชั่ง
ตัวนี้ใหญ่กว่าวะ ตัวใดวะ เอา เบิ่งจากสายตา
ตัวนี้ละ
ตัวนี้บ่
ตัวสาม ประมาณโล 8 ใหญ่บ่ โล 8 บ่
โล 8
บ่พลาด เห็นบ่
ดีๆ โล 8
บ่พลาด เพราะว่าเขาชั่งไว้แล้วเนาะ <laughs> บ่แม่นพี่น้อง จับปลาจนคุ้นมือครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณโล 7 นั่น
โอ้ย เอาซื้อมาเลย
เออ แม่นมันจับวางวะ เออ ไว้เอาซื้อมาเลยพี่น้อง
เอาตัวนี้เอา
โล 5
เอาโล 5 โอ้ย มันบ่ไปซื้อมาบ่เนาะ
โล 5 บ่ โอ้ ไกลอยู่ ไกลอยู่
โอ้ย โล
โล 7 โล 6 โล 7
ตัวนี้มันแขนในนี่วะ
เออ โอ้ เว้าถืกหลาย เขาก็สิว่าเขาไปซื้อปลามาใส่เนาะ เว้าผิดแน่นั่นล่ะ ทำท่าเว้าผิดแน่ เออ เว้าถืกหลายเขาสิสงสัย
ตัวนี้โล 8